มายังเว้ย
อ้าว มาบ่ได้สบ
โอ้พี่กล้วยหมอน
ฮะ
มายัง
มาบ่ได้สบ
บ่ได้หรอก
เห็นว่าเฮ็ดมาแต่อเมริกาอะไรกันนะได้บ่ได้มาหาหมู่อีกเพื่อนอยู่ปากเซไปอยู่อีช่างเบียง สวัสดีครับผมแบกือ กือ ผมแบก สบายดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาว และประชาชนไทย คือมื้อนี่จัดไปตามคำขอเนาะมาบุกเฮือนโสพนา ชาแนล มันก็บ่ได้มาหาเด้เว้าอีดี อืม แซทหาบ่ตอบ เขาก็เลยแซทหาบักแหว หัวบักแหวมันตอบจังได นี่ดิ
ผิดกันติ บ่ให้ลงมาเดะ เพิ่นบ่ให้เจ้าลงมา
บ่ให้กูลงไปว่าซั่น ไม่ได้กูจะไปจูเทือนมันถิ่มเลยนี่แหละ กะโหลกกะโหลเฮือนเพิ่นตอนเฮ็ดเฮือนใหม่ๆก็ข่อยแล้วเป็นคนซอยขน เออสิให้ลงมาหาจังได นี่แหละนี่ไปเนี่ยมันสิว่าจังไดอืมมันบ่กล้าเว้ากับข่อยนะ มันคิดว่าผิดกันอีหลีแต่ข่อยก็บ่ได้ผิดกับมันดอกแต่มันคิดว่าเฮาผิดกันอีหลี นี่ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนมันนะทุกคนเนาะ โอ้ยผู้ ทางเขาเฮือนกะ ขี้รู้ขนาด โอ้เฮือนมันหลังใหญ่หลังงามได้นี่ แต่บ่งามส่ำเฮือนข่อยดอกเนาะ เดี๋ยวสิไปถามมันเดี๋ยวสิไปแบบ อ่าอันหยังก็คือเอิ้นว่า ไปเว้าแบบอ่าเปรียบเทียบหั้นนะ รถมึงราคาเท่าไหร่เอ้ยเท่านี้โอ้รถกูแพงกว่าเฮือนมึงเฮ็ดเบิดเท่าไหร่โอ้เฮือนกูเฮ็ดเบิดแพงกว่า สีรถเอ้ย หลังคาเฮือนมึงเฮ็ดเบิดเท่าไหร่เบิดเท่านี้โอ้เฮือนกูเฮ็ดแพงกว่าเดี๋ยวไปขิงมันนะ โอ้แฟนมึงบ่นี่เออโอ้แฟนกูงามกว่า โอ้มึงมีผู้สาวจักคนคนเดียวโอ้กูมีหลายกว่า <laughs> บ่แม่นดอกนี่ โอ้เห็นแต่รถเสียโสอยู่เนาะเห็นคนอยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะ เด้มาหอดเทือนไม่ได้ทุกคน โอ้ นั่งยังอยู่นะ โอ้เฮือนมันงามเด้ทุกคนเห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวเราสิลงไปกูสิว่าจังไดวะ ไปจังไดคือว่าพิษกันกับ Bigyai ฮะ จะดังเราจะยิงบ่จะดังเราจะแยกวงบ่เดียวนี่ฮะคือบ่มาหาหมู่หาคู่แน่ ดังเรายิงบ่ ดังเราแยกวงบ่ เออไปอยู่ยังเวียงเพื่อนก็อยู่ปากเซไปอยู่ยังเวียงหมู่คู่อยู่นี่เบิดคือบ่มาหาหมู่แน่ สิว่าจังซี่โลดได้ เดี๋ยวสิลงไปก่อน อยู่เพื่อนบ่เนาะคือเงียบๆเว้ย
มายังเว้ย
อ้าว มาบ่ได้สบ
โง่พี่เกินหมด
ฮะ
มายัง
มาบ่ได้สบ
บ่ได้หรอก
บ่ได้มาหามึงนะ
มาไป
มาพอมาพร้อมอยู่บ่ บ่สิบ่เบียกกับเราอยู่นะ
เราบ่อยู่
แล้วบ่อยู่ โอ้มาบ่ได้สบมาเฮือนซื่อๆอาจจะมีแนวกินสบ
โอ้ยหูว่ามีแนวกินนี่อยากจะมาเนาะ ใส่ว่าผิดกับข่อยจะมายัง
เจ้าหาแลผิดกับข่อย
ไว้
เห็นว่าเฮ็ดมาแต่อเมริกาอะไรกันน่ะไดบ่ได้มาหาหมู่อีกเฮือนอยู่ปากเซไปอยู่อีช่างเบียง
เจ้าคือบ่อยู่เวียง
ไปบ่ได้เด้ ไปบ่ได้แหละ มีพายุบ่
บอกความบอกความจริงนะจะสิเว้าเวียนไปใส่ของจริงเจ้าคือไปเวียงบ่ได้เดี๋ยวนี้
ความจริงอีหยังข่อย ข่อยบ่อยากไปครอบครัวข่อยอยู่นี่เด้
เอ้ย บอกดีๆจะไปยังไปบ่ได้
โอ้
บอกก็แน่
ดังแล้วบ่มาถ่ายคลิปกับหมู่กับครูเขาก็คอมเมนต์อยู่ ดังแล้วลืมหมู่ลืมครู
พูดพูดพูดเปี้ยงลานวิวพูดมันบ่บอกมันไผเลยเด้อ
โอ้อันนั้นแห่งล้านวิวมาเบิดแล้วนี่
เอาพิดกันมายังพิดกันนะ
พีกันเบิดอีกวะนี่มันอยู่ไอพีกันเบิดอีกวะนี่
เมื่อแม่
เอา เมื่อแล้วสินะ เมื่อก็เมื่อกินแกงหน่อไม้ก่อนทำว่าแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ่
โอ้ยเอาถ่ากินถ่ากินจังหน่อย
อ่ากระเทือนไหนบ้างมากินข้าวมามา
หอมแก้มกันนะจ๊ะหอมแก้มกันนะ
มามา กินอะไรกับเพื่อนเลย
กินเลยก็เมื่อนี่แหละ
บอกแล้วอย่าโพสต์สตอรี่เห็นบอกเรา
ฮะ
โพสต์สตอรี่เห็นอะไรก็มาเห็นหรอ
มาเลยเว้ยเนาะเคยเฮือนตัวนี้ก็แสดงว่ากูก็เคยเฮ็ดคือกันได้นี่ จื้อบ่ฮะ คนอันนั้นน่ะ
เอาหมาเราลืม
คนกะหลอกกะโลกับแม่นเบิดแต่ว่า คนกะโลรถคอแข็งบ่แข็ง รถบ่โดนี่นี่
โอ้
โอ้ก็มีส่วนร่วมเฮ็ดอยู่ได้นี่ก็
ส่วนหลวง
แกงหน่อ แกงหน่อเนาะ
อันนี้นี่
โอ้ย่ามาอยู่ปากเซเบิดแล้วบ่นี่
แมน เพราะว่าอยู่เวียงบ่อยากอยู่มาแน่ บ่มีเงิน
บ่อยู่ บ่มีเงิน เออมาอยู่นี่เบิดก็ได้สิเป็นหยัง
อันนี้นี่ไอ้โซ่
ย่ามาเบิด
สิหลายคนสิคิดว่าเราเฮ็ดเองนะบ่แม่น
ให้น้องเฮ็ดแล้วก็ว่าเฮ็ดบัตรบัตรถ่ายแท้ๆบัตรถ่ายแท้ๆก็อันนั้นเนาะ
เออเฮ็ดคือๆไว้ซื่อ
แล้วก็เฮ็ดตีจับใส่
ว่าที่จริงมีตัวแกงแล้วแล้ว
แม่นบ่
ตัวแกงแล้วตอน
กูว่าแล้วนะ
เฮ็ดปวก มันสิเป็นเฮ็ดปวกปลอม
เห็นบ่
เฮ็ดปวกแตง
เฮ็ดปวกแตง
หนุนหน่อไม้แตง
ทางนี้ก็กำลังอ่า ข้างนอกนี่ก็เศร้าเฮ็ดคลิปมาเท่าได้ปีแล้วเนาะผิดกับอ้าย บ่กล้าเฮ็ดนะเฮ็ดคลิปแล้วมีแต่ให้กูก็บ่อยากเฮ็ดคือกันแหล้วเนาะ
เฮ็ดแข่งกันเนาะ
บ่ในคลิปนี่ก็อู้เว้าม่วนเอ้ยนี่เนาะเฮามากินให้เขาบัดเอ่อความจริงแล้วอ้า โอ้ สื่อโทรศัพท์มาสะพายพอองค์บ่ดัง ไม่อยากถ่ายคลิปนำฮะ
ตอนหน้ากล่องเลย หน้ากล่องเลย
โอ้เว้าม่วนขนาดนี้เด้อเอานางน้อยกินเด้อแซ่บบ่
แสบว่านั่งล่ะ
นี่เด้อซื้อนี่มาฝากเด้อ เป็นชีวิตจริงโอ้
พิษก็จะเรื่องได้จ้ะ
ไผ
เอา
เพื่อนคือผิดกันเป็นจังได
ก็ไผ
เออไอโซ
เอ้าก็ไปโซ
โซ่เขาบอกพิษหั่นแหละมันอันไหนถ้าพิษก็บ่ได้พิษดอกเขาคอมเมนต์หลายก็เลยอยากพิษเลยบัดนี้
เป็นจังได อ๋อ
ขี่หมอกขี่มาดว่าดังเลยอันนั้นว่าซั่น ดังเลยยิงขี่มาดแล้วก็ลืมหมู่ลืมคู่เขาคอมเมนต์หลายก็พิษก็พิษซะว่าซั่น
เออ แต่ว่าส่วนตัวนี่บ่ได้ผิดไปอยากคอมเมนต์
ตามกระแส บ่ เขาคอมเมนต์หลายก็เลยผิดผิดตามเขาไปเลยนะ
โอ้
เล่าไปบอกว่าพิษหยอดเจ้าไปหาเราอยู่เวีย
<laughs> ก็ไปลงรถมาเดี๋ยวก็เห็นกันอยู่ลงยนต์มาเดี๋ยวก็เจิดไปเลย
มันแต่ได้มีโอกาสเปิดแล้ว
พอจะฟ้ามาบ้านเนาะคิดฮอดบ้านแฮง
คิดฮอดเด้เมียไปหับอยู่อ่าสนามบินเลยนะ
จะก็ฟ้าวขึ้นรถเด้อเนาะฟ้าวเมื่อ
บ่ทัน บ่ทันได้มีโอกาสกินหลงกินเลี้ยงได้เนาะนะจงโหลดเด้อแทนที่จะฉลองเออต้อนรับ
ฝ่าวเลย ไม่ได้กินเลยนะ
มาแต่เมกงเมกาเนาะ
ไปครอบครัว
อันนี้ กลับบ้านเซ้ย
ดูเขา เจิดไปทางใหม่
บอกมาได้
บอกมาบ่เครียดบ่หรือจะได
จะต้องแปะให้ได้
ไปง้ออีกบ่หรือจะไดฮะ
ไปงอเลย
ถ้าเขาคอมเมนต์ดิให้ซูมนามา
ด่ามันจะคอมเมนต์ด่ามันเด้บางทีแขกมาหายังมานั่งกินข้าวซื่อว่า มากินข้าวยังหากว่าแกล้งทำไมแซ่บบ่กล้ากินของตัวเองบ่หรือจะได
บอกว่ากินเขาหน่อยนึงไม่ได้กินเขาสัน
สั่นใส่ข้าวสั่นหิวข้าว
หิวเขานะกินเขากันยัง ไปตลาดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้บอกบอกแบบโบโบอยากดีนะ
เออเว้าแบบกับบ่หันหน้าใส่อีกได้นี่
เสียงแบบ
หนุ่มเสียว มึงอยู่กับมันมาแล้วมึงอยู่กับใคร
มาเขาด่ากูแล้วผมมึงเนี่ยโอ้ย
บ่ได้ด่า เอาความจริงแล้วก็บ่ได้ผิดกันดอกเนาะทุกคนเนาะ
แม่นะถ้าจะพิษจะส่งเงินมาขอก่อน
สรุปง่ายๆฮะ
ใจพี่ว่าจะส่งเงินมาขอก่อนจังพิษ
เงินเด้ใส่เจ้าลีนไพ่กินจะเบิดเลยเด้
ไม่
ใส่นี่แต่กลีนไพ่เอาคืนไปเลยเด้ ผมจริงก็บ่ได้ผิดกันดอกเนาะทุกคนเนาะอู้ไผว่าไปผิดกันอันนี้บางเทื่อบ่เห็นถ่ายคลิปนำกันว่าซั่น
แกงหน่อไม้จะแกงอยู่ตรงนี้หรือจะไปแกง
บางเทื่อมันอยู่คนละบ่อนเด้มันสิไปถ่ายคลิปนำกันได้ได มันต้องได้เข้าคลิปนำกันตลอดใช่บ่
กิน
ก็บ่ได้ผิดกันก็ยังคือเก่าคือมันมาปากเซก็มาหลินนำกันตลอด
โซแกงหน่อไม้จะ แกงเลยบ่
แต่ว่าบางเทื่ออาจจะ บางเทื่อหลินนำกันก็บ่ได้ถ่ายคลิปหั้นนะ ต้องถ่ายคลิปนั่นนี่ให้ทุกคนเบิ่งบ่ว่าเออผิดกันนั่นนี่
มือตัวลงมาแล้วไปหาหยุดจารวันเนาะลงมาก็นั่งกินน้ำกันอยู่แล้วก็ขึ้นไปหาบักหยุดนะ
อ่า
ก็บ่ได้ผิด
เขาว่ามาหาหยุดจารวันได้แต่ว่าบ่หาไอ้บิ๊กจังซี่นะ
เออบ่หาไอ้บิ๊กว่าซั่น
อ่า
บ่ได้ถ่ายคลิปเด้
มือน่ะมันมึงกินขายายาหาไม่ท้องมึงมากินซอยจุอันนี้
โอ้เออ
เออ
บ่ได้ผิดกันก็ถือกันคือเก่า
พิษซะทีนี้เขาคอมเมนต์ไลค์กับพิษกันหลด
ฮะ เขาคอมเมนต์หลายบางเทื่อก็อยากผิดแท้เด้นี่ว่าไอ้ดี
อ่าพิษพิษไป
หรือว่าเขาเฮ็ดผิดกันแบบเป็นกระแสบ่
เออเนาะ
แบบตั๊กแตนกับอันนั้นเด้
กับเจ้า
เออกูสิเป็นจ่ามึงเป็นตั๊กแตน
มากับบ่ไหวบ่ยั้งกันเนาะ
อืมเออคือว่ามันหยบกูวะ
ยกมือไหว้กันอยู่
ปกติมันหนบเด้นี่
ทุยมึงว่าจะหนบกูใช่ของมึง
เขาผิดกันเรื่องไหนวะ
กูก็ยังงงคือกันว่าเอ้าเอียงวะ อืมคอมเมนต์กับไปคอมเมนต์เบิร์ดแล้ว
ไปคอมเมนต์ถูกช่องอีใดไปคอมเมนต์ว่าเออนั่นนี่
ทุกช่องเลย
เออวันเกิดวันด้านั่นนี่ก็ประมาณเนาะเอออันนี้คือบ่มาว่านั่นนี่มึงเถอะก็ว่า
ปกตินี่
บ่มันก็ค่าเวียกนั่นนี่เด้มันมันก็อยู่ห่างกัน
แมนตอนนั้นเฮาเฮาดูแลไอ้สลองช่วงนั้น ไอ้สลองมาเนี่ยก็พาเราไปเวียกนั่นนี่แน่เฮาก็บ่ได้มาหากัน แต่ปกติเวลาเห็นหน้าลูกเต้าบิ๊กก็ให้เทื่อละพันสองพันเพราะไหนมันไปซื้อกินเพราะว่า
กีบกีบ
บาทนี่แหละ
โว้เดือนนี้ก็สิได้ถ่ายคลิปมันกันตลอดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิย้ายมาอยู่ปากเซ่เลย
เพราะ แมน
แม่นบ่สิย้ายมาอยู่นี่บ่
แมนจะไม่เฮ็ดศัตรูอยู่นี่อีกอันนึง
อยู่ใช่เหตุตัวอยู่ใช่
อยู่ในแถวนี้แหละ
เอาคือย้าย
บ่บอกเราบ่บิ๊กมันสิมาจอบทาย
คือสิย้ายมาอยู่ปากเซ่ไปจังไดอยู่เวียงไปจังไดบ่คือคืนบ่
ไปไปมาๆแหละ
มันเบิดเวียกอะไรอยู่ แบบ
มันเบิดเบียกเขาก็มานี่
แล้วเลยหอนยามที่จะย้ายลงมาอีกอย่างเป็นไอ้บิ๊กก็บ่ขึ้นไปหาบ่ได้เลยเฮาก็
อืมเฮ็ดเฮ็ดเพื่อเจ้าเลยได้นี่
จำเป็นต้องได้ เออ
แม่นบ่โอ
แมน้เจ้าย้ายไปบ่ได้แมน
ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆ
เจ้าย้ายขึ้นไปบ่ได้ก็เลยบอกให้ก็เลยย้ายลงมาซะว่าอืม
โอ้
เพราะเจ้าเกมหรือวะ
เกมหยัง เกมเรื่องใด
เออบ่บอกบ่บอกสัตว์เจ้าในเมียนมาเบิ่งมันสิหาย
เสร็จแล้วบ่เรื่องอยู่อเมริกานะ
โอเคโอเคบ่มีหยัง
ฟังบ่เรื่องอยู่อเมริกา
เอ้ย
ฟังฟัง
ฟังใช่บ่
ฟังเออเดี๋ยวก่อนจะโทรหาสุรตุยตอนนี้เลย เราจะโทรหาสุรตุยตอนนี้เลยดิ
มันมีอยู่ในคลิปอยู่ในไดนะ เมื่อวันเกิดนะ
โอ้ โอ้ถ้วยหลายลีมานำที่สัน
คุณละ <laughs> เวลาเราคิดมากก็จะคุยว่า บอกเรื่องไอ้หลายเอ็มดีมาอะไรจะคุยว่าเอ้าปิดแล้วก็เล่ากันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะคิดแกงหน่อยเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง บุกเฮือนมันเนาะแต่บ่อยากเข้าไปเฮือนมันดอก ผิดกันอยู่เด้ เดี๋ยวสิไปกินแกงนะไม่กับมันเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้มันกำลังจัดสาก ออกไปอยู่นอกพู เนี่ย มาเนี่ย
วลิน
มาดินบ่ ดินกับไผกับโชนี่
แมน โอ้ก็ผิดกันดีกันละดีกันแล้ววะ
ฮะ ผิดกันหาแดะเนี่ยคือสาวกันเด้
อ๋อแล้วไปค่ะ
โอ้นี่เนาะน้องทุกคนบริมาด้นแหละอันนี้เป็นน้องที่อ่าเฮาหาปลาปริญญาแต่ข้าวนั่นคุณนะ ตะกี้มันก็อาศัยอยู่เนี่ยนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปเห็ดเทือนตัวนี้เด้แปะกันเลย บรรยากาศโอ้ พี่ลึกกะลีเว้ย พอไม่เห็นนี่ไม่เวียกกันนี่ โอ้ย ไม่เวียก
สาวอีสาว
ฮะ
สาว
ควายเพิ่นเองดินี่
ใช่
แม่นบ่ มันตายก็เลยมาหอย
อืม
เป็นควายธนู
ควายอีสาวควายตัวแม่
ควายอีเส อ้อหมุดเขาะไปเรียหมุดออกมาเต็มอยู่
ควายไถนาได้เด้ตัวนี้
เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันมาเนาะทุกคนเนาะเหมือนมันจัดสากคักอยู่บัดเพื่อนคอยเลี้ยวกันน่าจะเป็นนี่แหละ น่าจะจัดสากทงนอกทงหน้าแบบนี้แหละ
เอากล้องอยู่นี่จ้ะ
ผู้ใดมันเห็ด ปานรายการเบาเท้าผู้ใด บรรยากาศอะไรกับพวกเจ้าก็ทายกล้องมันก็เบิ่งมันกินมันวันนี้กะ
เบิ่งเขากินกัน
คือบักดีมันถ่ายข่อยมันเห็ดจังซี่ได้นี่ ส่วนมันถ่ายดีเนาะข่อยจ้างมันถ่ายตะกี้ส่วนข่อยกินเนาะ
อืม
ไม่อยากมันเห็น
<laughs> อะไรวะกล้องไปอื่นปะ
แล้วบ่ได้เห็นเหี้ยหยังแต่มันก็จับกินจังซี่แหละ จากสัตว์โลด เปิดรายการก่อนมันก่อน
สบายดีสุขุสุขคนเด้ออยู่กับบ่าวนาวิน
วันนี้ผม แต่เล่นแตนเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง <coughs> มาซ้อมบทบาทะ นี่ก็สิเป็น ผักอีนางเลิศพี่น้อง <laughs> ใส่มาจากหน้าแม่ยายสีเด้ออันนี้เด้อนี่เด้อ <laughs> นี่ก็กรอบกรอบได้พี่น้องหวานหวานนี่เนาะ อืมโอ้ย
ยังไม่ได้เนาะดัดแขวไปไหม
เจ็บแขว <laughs> เจ็บแขวเลยพี่น้อง โอ้ย ว่าแต่แต่มีคลิปเรียวผู้ใดก็เฮ็ดคลิป
มันเศร้าได้ดิมันมันบักเด้
พอละเร็ว พอละทำแล้ว
มันบักมันบัก
มีคนหล่อเลียนแล้วก็ดราม่าได้
อืม
เออจักสิเบะนะคันนั้นเนาะ
เรียกว่าไปอันนั้นเขาเขากำลังเริ่มต้น
เขาจะทำก็ช่างเขาว่ะ
เฮ็ดให้มันเป็นกำลังใจ
เอาใส่เลยแกงหน่อไม้หน่อไม้อยู่บ่เลยนี่
หมาวิ่งผ่านกับพากันถ่ายไก่บินผ่านกับพากันถ่ายคลิปเรียวน่ะตอนนี้ไม่มีใครถ่ายดับ
มันบ่ได้เงิน
ละแล้ว
มันบักว่าแล้วมันบักเขาจะเอาเงินในเซ็นมาจ่ายกระดักกระโดดแท้
ก็ว่าอยู่ มันจะมาสู่คลิปในเพจได้จังได
ไปเอาเงินมาจ่ายกระดักกระโดดแท้
คลิปในเพจขนาดคนดูเป็นแสนยังไม่ได้พอ สิบเหรียญเลย
อันละพันวิวเท่าไหร่
เออ
มันตั้งแบบ Facebook มัน drop แห้งนะว่ามีคนลิงนะมันตั้ง
ใช่
การตลาดเขาเนาะ
ขึ้นมาให้คนเข้ามา ยอดขึ้นจะพุ่งขนาดนะยอด Facebook เขาจะชุบเรลีนเขา TikTok
อืม
หาแต่คลิปจะเอาลงเรียว ปกติคลิปได้กับเอาลง TikTok ก่อนอันนี้ได้คลิปใหม่เอาลงเรียวก่อน
ยังก็ซื้อเอาเบิดเนาะ จัดสากเขาก็ซื้อเอาอีกปั้นว่าเขาหนึ่งฮ้อนๆเด้อถ้ามึงเดินในคลิปมันสิว่าน้อยเนาะเขาให้หนึ่งฮ้อนๆเนาะ
อ้าว
นี่ก็ไปซื้อมานี่ก็มาขายใส่ นี่พักมันคือว่าเก็บเอาอยู่สวนเด้อนี่พี่น้องพี่น้องอยู่สวนทงหน้าเด้อนี่ก็ซื้อมาใส่อีกนี่ แกงหน่อไม้ก็ไปซื้อเอานะตัวโดดซ้ำหล่อขายหั่นเด้
อืม ทำหล่ออยู่แล้วเพื่อน
<laughs>
จักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ระดับสามสิบขึ้นขึ้นเมืองไปยัง
แล้วก็ โอ้แซ่บได้อยู่นะ
สามสิบไม่ได้แล้วสี่สิบ
บ่น่าจะ
สนุกแล้ว แต่มันห่อนมันคือจางๆ แต่ก็บริจางเลยแหละ
ฟังเอาเด้อในคลิปมันมันจะว่าเสียขึ้นบ่นี่คือเบื้องหลัง หลังจากถ่ายคลิปแล้วมันมาติบ่จักเข้มบ่จักจ้าง <laughs> ในคลิปมันน่ะโอ้แซ่บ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 
ยังร้อนมาอยู่
บ่แต่ว่าหลังคลิปเพิ่นน่ะบ่จักเข้มบ่จักจางไปเบิ่งเอาเด้อในคลิปมันเนาะทุกคนเนาะ
สรุปแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บเพิ่นน่ะโอ้นักน้อยเฮ็ดแซ่บคือเก่าเด้อ ย่องน้องขนาดนั้น บาดกินแล้วว่า โอ้มันอยากจางเนาะว่าซั่น
มันห่อนซื่อ
มันจางหน่อยหนึง
ก็แซ่บอยู่ก็แซ่บอยู่แซ่บของมันอยู่
แซ่บกว่าไผก่อน
แซ่บกว่าบ่ไล่อยู่ ไม่บอกใช่แล้วก็มาว่ากู
แล้วก็สิมาเกลียดให้เราอีก
ไม่น่าไปหาหลินตีก็บ่น้อยไปหาหลินก็บ่น้อยตีถามหาอยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเด้อ เออจะได้ไปดินนะนี่แหละฝนมันบ่ทันเศร้าหรอเดี๋ยวสิชวนไปอยู่ มันขึ้นมายามพี่น้องบ่ทันน่ะ
ซื้อปลามาให้เพิ่นเลี้ยงเด้ ซื้อปลามาให้เพิ่นเลี้ยงมื้อน่ะ เพิ่นมาไล่สดน้ำซื้อปลาให้ หาก็ไปกินปลามันเลยน่าจะใหญ่เลยติ
มึงบ่ทันฮอดเดือนนะมึงไปปล่อยมันเมื่อกี้นี่
เออมันก็หากบหาเขียดซื้อเป็ดซื้อไก่ไปกินนี่นะมันอยู่ผู้เดียวมันแต่อีตนมาเนี่ย
อืมว่าจะพยายาม
ไป
บ่น้อยบ่น้อย
น้อยเด็กอย่างงัว เกิดทายกินน้ำ
โอ้
ไปถ่ายคลิปอยู่
บ่ได้เลยก่อน
บ่น้อย
ในนั้นครับ
อ้าวน้อย บ่น้อย
น้อย
ต้องไปเลย
บ่แม่นน้อยอินดี้เลย
น้องบ่สุกเห็นไหม
เออคนละน้อย
บ่
อ่ะ
ไปเลย
น้อยเด็กอย่างงัวเลย
หน่อย
น้อยอยู่ หมู่ในบ้านนึงบ่ได้
งูเพียงต้มไก่เดี๋ยวไปจักบ่น้อยบ่
โอ้โห
เออต้มไก่มัน
ไอ้น้อยหน้าปง เมืองคงสารวัตร
มันคงมันคง เคี้ยวบ่คือเนี่ยจะพยายามอยู่ผู้ดีมันมีคลิปอันนั้นคลิปตัวทางถนนมุนแต่ก่อนอ่ะกูจะมาต่อกูถ่ายไว้ในโทรศัพท์ว่าเวยตัวเก่า
เลยทางถนนหมุน
ต้นน้ำถ่วมมันโค้งเด้ตอนน่ะช่วงนั้นอุปกีรู้จักไปกับบักเตะไป
โอ้
ไปล้างเฮือนช่วยไอ้หน่อย
ไปยามหมูยามคูแน่เห็นว่ามาจากอเมริกากันเลย
ยามกำลังมากำลังในมาวางนี่เมื่อกี้นี่ก็ไปซอยอัน
ไปแน่แล้ว
นั่น <laughs> ห้าเรื่องอีกแล้วบักนี่
บอกก็บอกอย่าไปยามหมู
ก็ไปนี่ฝนมันมาเนี่ยเขามาบักเทสามมือนี่ฝนตกลิ้นนี่กำลังนี่กำลังสองมือที่มันบ่ตกปานไหนนี่นั่นก็ตกมาคืนมัน
โอ้ยเป็นหยังเนาะ เออว่าเออก็ไปไปดิน้ำการเป็นหยังเนาะ ยามบักเขียวแน่เดี๋ยวนี้มันอะแอร์มันดักเพ
หืม
แอร์มันเพบักเขียว
เอาเขียว
อืม
เจ้านาดานเขียวจักเลย
เขียวจักดีนี่
เจ้าเลยแอร์พี่
อืม
กูก็กูซื้อให้ใหม่แล้ว <laughs> มันไปซื้อมือทองมาใส่หมุนไปเลย
มันจะได้บวงครับวะ
เตียงก็อยากเพเดือน
อ่ะทุกคนรอบท่ายบ้างนะว่าจะได้บวง
ฮะ
จะได้บวงว่ะ
อันนี้บวงคือตัวนี้
โอ้ยกี่บ่ได้
บวงตัวนี้ชื่ออยู่ส่วนตัวนี้
อ่ะนั่นแหละ
เอาปล่อยเขากินเลยเมื่อก่อนเด้อ
ฮะ
อิ่มแล้วนี่ เมื่อก่อน
เอา ปลาแซลมอนกำลังมาเลย
อ้าวแม่นบ่
เออ
บอกงั้นโทรหาบอกเมียก่อนเถอะนะ บอกเมื่อก่อนมีเวียกเด้คิดฮอดเมียนะเดี๋ยวนี้ กินแกงกินแนวแซ่บๆก็คิดฮอดแต่เมีย ตัวบางกินนี่กินนี่บ่คิดฮอดเมีย มันบ่แซ่บ ก็เลยคิด มันกินแนวแซ่บนี่คิดฮอดเมียอันนี้มันบ่แซ่บ ไปก่อน
กูจะปลาแซลมอนเน่ามากมึงมึงเอา
บายแล้วทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็กำลังสิกลับบ้านเนาะปล่อยเขากินแบบครอบครัวเขาก่อนเนาะครอบครัวอินดี้เดี๋ยวนี้
บอกว่าไอ้นี่
หึ
X X แปดตัวนี้ มึงมึงไปคอมเมนต์กูได้ก่อนกว่าบอกว่าไอ้นี่ดีมมาไปปะ
บักดีม
โอ้ดีม
มันหมักไปหาเขาเลย
เจอกันเจอกัน
แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะทุกคนเนาะ
มืออื่นเดี๋ยว อันนี้ตาเอาอันนั้นดีมอันนี้ก็
เอาไป
เอาวันเอาวันด้ามาดินก็ดีมยังนะ ยังคือเก่ายังคือเก่า
โอ้ ปลาแซลมอนมาเลย
ปลาแซลมอนมือ
เป็นโตบ่
อ่าเป็นโต
เรือเรือเครื่องเพื่อง
เป็นโตแล้วสั่งไอ้
โอ้ดีหลายดีหลายเนาะโอ้เลี้ยงหมูเลี้ยงคู่โอ้ดีหลายทุกคนเลี้ยงหมูเลี้ยงคู่แล้วนี่ปลาแซลมอนแซลมอน
ไอ้วันไอ้ไอ้ยังก็ ไอ้สายฟ้าแล้ว เออก็ข่อยสิยามาประเทศข่อยเพื่อเจ้าได้นี่จะไปเวียงบ่ได้จะลำบากเลยข่อยก็เลยเออสิมาซะ
แม่นบ่ โอ้ สิยามาปักเซ
อ่า
โอ้ดีแล้ว
ไปเวียงบ่ได้ก็จำเป็นแล้วเสียมาอยู่
เฮ็ดคลิปกินแม่นแล้วเนาะส่งเฮ็ดคลิปกินตลอดเนาะ
เออ เออ
ก็พอได้มาถ่ายคลิปน้ำก็พอได้กินข้าวแรงเลยหั่นน่ะเฮ็ดคลิปกินนั่นนี่
เอ อเอาพอได้อิ่มท้องไหมเนาะแต่ละมื้อ อ่าเดี๋ยวคืนเงินใหม่ เอ้า
ซื้อซื้อหยังให้ซื้องัวให้
มึงถ่ายยังหอดสามนาที
กูกูก็จับถ่ายไปจะไปเรื่องนี้แหละ
คืนนั้นใหม่เดี๋ยวซอยงวดตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เงินอีก้
โอ ไปซอยงัวกูอีกตัวหนึ่งเนาะกินหลายแท้คนผู้เดียวสิไปซอยงัวกูเป็นเป็นตัวอีก
เดี๋ยวซอยงวดตัวหนึ่งเนาะ
บอกไอ้เด้อเบิ่งไว้เด้อทุกคนเด้อ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวซอยงวดตัวหนึ่ง
ในคลิปมันสิซอยงัวตัวหนึ่งเนาะอ้าว
แล้วก็เอาเออ เงินปัจจัยอีกต่างหาก
โอ้ปัจจัยอีกสิว่าคืออันนั้นแหละ
เอา
คนอเมริกาเนี่ยเขาเก็บเงินโอ้ Bigyai เขาเก็บเงินให้เจ้า นี่แหละในพวกเอื้อยนี่โฮมเงินให้เจ้าได้เป็นเท่าไรพันเลยนี่สิกินทานกับเจ้าว่าซั่น เขาใส่คำบ่เป็นหั่นนะ กูก็ว่าแปลกๆเว้ยว่าเก็บเงินสิกินทานนำกู กูว่าคือแปลกแท้ว่าซั่นโอ้เขาเอิ้นว่าจะได้ว่าซั่นแบบช่วยเหลือนั่นนี่เออบริจาคกันนี่ก็ว่ากันไป
เกือบเนาะ
แล้วว่าเก็บเงินไว้หลายเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กับทีมงานนี่สิกินทานกับเจ้าได้ว่าซั่นเออคุ้มนะบ๊ายบายแล้วทุกคนเนาะก็บ่ได้ผิดกันนั่นนี่ดอกนี่เนาะก็มาหากันนั่นนี่คือเก่าเห็นบ่นี่
โอ้บ๊ายบายบาย คือเก่าคือเก่าสไตล์ของเขากวนตีนกันซื่อๆบ่มีหยัง
เจอกันคลิปหน้าเด
บ๊ายบายบาย
้อบ๊ายบายบ๊ายบายถ้าจะเห็นคลิปกินไปเบิ่งช่องเพิ่นเนาะโสภณา
โอเค
ชาแนล บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าจ้า